5 ถนนพิชัยรณรงค์สงคราม ตำบลปากเกลียว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี มีขนาดพื้นที่ 16 ไร่ 1 งาน 67 ตารางวา สีประจำวิทยาลัยคือ ฟ้าขาว สกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี นายฉัตรชัย สุวรรณดี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายกิติพล วิเชียรเชื้อ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ สาขาวิชาที่รองรับกับอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ First S Curve and New S Curve ในการขับเคลื่อนกลไกเศรษฐกิจเพื่ออนาคต ในสาขาวิชาดังต่อไปนี้ 1. อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ได้แก่สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ ได้แก่สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน อุตสาหกรรมดิจิทัล ได้แก่สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก สาขาดิจิทัลกราฟิก สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตร ร่วมกิจกรรมจิตอาสา 904 กับจังหวัดสระบุรี การบริการวิชาชีพสู่ชุมชน เช่นการสอนวิชาชีพระยะสั้น โครงการ Fix It Center โครงการอบรมและส่งเสริมอาชีพในเขตเทศบาลเมืองสระบุรี ด้านกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ร่วมงานบุญประเพณีต่างๆ เช่น การจัดรถเทียนพรรษาพระราชทาน งานลอยกระทง และงานบุญต่างๆ เมื่อสำเร็จการศึกษา ทางวิทยาลัยจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาอย่างสมภาคภูมิ วิทยาลัยเน้นให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ พร้อมด้วยทักษะการคิด การทำงานอย่างเป็นระบบ และมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างมีประสิทธิภาพ
แข่งขัน และได้รับรางวัลรวม 11 ปี ประจำปี 2565 ระดับชาติ แข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน ในงานประชุมวิชาการองค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ในปีการศึกษา 2565 นักเรียนนักศึกษาของเราสามารถผ่านการคัดเลือกไปยังระดับชาติ จนสามารถรับรางวัลต่างๆ มากมาย ดังนี้ ชนะเลิศอันดับหนึ่ง มาตรฐานระดับเหรียญทอง ทักษะวิดีโอคอนเทนต์ สื่อโฆษณาสินค้าสร้างสรรค์ระดับ ปวช รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง มาตรฐานระดับเหรียญทอง ทักษะองค์ประกอบศิลป์ ระดับ ปวช และ ปวส รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง มาตรฐานระดับเหรียญทอง การแข่งขันตอบปัญหาวิชาหน้าที่พลเมือง และประวัติศาสตร์ชาติไทย ระดับ ปวช รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง มาตรฐานระดับเหรียญทอง การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง ระดับ ปวช และ ปวส
การดำเนินงาน ITA สำหรับสถานศึกษาอาชีวศึกษาภาครัฐ และนี่คือ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี สถาบันการศึกษาที่จะช่วยพัฒนา ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ทักษะประสบการณ์ และเรียนรู้ชีวิตอย่างมั่นใจ กับวิทยาลัยที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ดังปรัชญาวิทยาลัยที่ว่า วิชาการเลิศล้ำ คุณธรรมนำหน้า ภาคเพียรศึกษา พัฒนาชุมชน
ครับก็ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็อธิบาย รายละเอียดต่างๆนะครับกำหนดการนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีการ บรรยายนะครับจากท่านผู้บริหารแล้วก็ครูอาจารย์ รวมไปถึงหัวหน้างานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนักเรียนของเรานะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ได้ทราบบริบทค่ะว่า วิทยาลัยของเราจัดการเรียนการสอนแบบใดกฎระเบียบเป็นแบบไหน ท่านส่งบุตรหลานเข้ามาที่วิทยาลัยของเราแล้วนะคะ ไว้ใจได้เลยว่าเราจะดูแลลูกหลานของท่านประดุจลูกหลานของเราค่ะ นักศึกษาใหม่ค่ะ สอบถามผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าแผนกนะคะ ให้ท่านเตรียมคำถามไว้เลยค่ะ เรามีช่วงเวลาให้ท่านยกมือถามคำถามค่ะ
ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือครับ และ นายจิรายุทธกลีบบัวรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาครับ
ค่ะ 1นางสุภวรรณสุรเสนหัวหน้าแผนกวิชาการบัญชีค่ะ การบัญชีค่ะ
ครับท่านต่อไปนะครับ นางแสงเดือนพรรัตน์หัวหน้าแผนกวิชาการตลาดครับ
ท่านต่อมาค่ะนางสาวรุ่งนภาคิดกล้าค่ะตัวแทนหัวหน้าแผนกวิชาการจัดการสำนักงานค่ะ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
ลำดับต่อไปค่ะนางสาวสิรินภาดีอารมณ์ค่ะหัวหน้าแผนกวิชาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ
สายหัวหน้าแผนกวิชาวิจิตรศิลป์ครับ
ลำดับต่อไปค่ะนางสาวสุวรรณาสุเนียมหัวหน้าแผนกวิชาการออกแบบค่ะ
คอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
ลำดับต่อไปค่ะนางสาวภัทธิรานาครำพาหัวหน้าแผนกวิชาอาหารและโภชนาการค่ะ
ลำดับต่อไปนางสาวกองการถาวรวัฒนเจริญ หัวหน้าแผนกวิชามหกรรมศาสตร์ครับ
ลำดับต่อไปค่ะนางสาวพรวิมลไมตรีจิตหัวหน้าแผนกวิชาการโรงแรมค่ะ เรียงแถวเข้ามาคับข้างนะคะเพื่อให้ผู้ปกครองได้ซักถามได้เต็มที่ค่ะเดี๋ยวเราแนะนำต่อนะคะ
ครับเรื่องปกครองครับ
ค่ะหัวหน้างานแนะแนวค่ะ ค่ะและนางสาววิชยานีวิชาชัยค่ะหัวหน้างานวัดผลและประเมินผลค่ะและนี่คือทีมงานนะคะหัวหน้าแผนกแล้วก็หัวหน้างานของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีค่ะ
ก็ทำให้ผู้ปกครองได้เห็นหน้าค่าตานะครับว่าจริงแล้วเนี่ยเรามีทีมงาน
ผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะที่ เสียสละเวลา มาร่วมกิจกรรมโครงการ ประชุมผู้ปกครองในวันนี้นะคะคือเดิมทีแล้วเนี่ยเราได้มีกำหนดการเอาไว้ล่วงหน้าเรากำหนดการไว้ ล่วงหน้ามานานเปิดภาคเรียนนะคะกำหนดการเดิมเราจัดไว้วันที่ 14 พฤษภาคมแต่ว่าพอดีก็มีการเลือกตั้งจริงๆเรากำหนดการเอาไว้ก่อนล่วงหน้าที่เราจะทราบว่ามีการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะแต่พอส่วนหนึ่งก็น่าที่จะเป็นนักศึกษาที่ walk in เข้ามาใหม่เลยคืออาจจะจบจากสถานศึกษาอื่นแล้วก็เข้ามาเรียนต่อปวส.กับเรานะคะแม้ว่าจะเป็นนักเรียนเก่าหรือว่านักศึกษาใหม่ก็ตามนะคะทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีมีความยินดีต้อนรับทุกท่านเป็นอย่างการเรียนต่อปวส.เนี่ยทางสายอาชีพเนี่ย คิดถูกแล้วนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เนื่องจากว่านักเรียนที่ต่อปวส.เนี่ยแน่นอนว่าเขาจบปวช.มาแล้วเขาก็จะมี มีวุฒิการศึกษาติดตัวไว้แล้ว1วุฒิก็คือวุฒิปวชมา แล้วก็มาต่อปวสอีก2ปี ถ้าจบปวสก็จะเป็นวุฒิปวสอีก1วุฒินั่นหมายความว่าจะมี2วุฒิติดตัวและคือวุฒิปวชแล้วก็วุฒิปวส สามารถที่จะไปสอบแข่งขันหรือว่าสามารถที่จะไปหางานทำหรือว่าไปประกอบอาชีพได้เลยนะคะทีนี้การเรียนปวสไม่ได้หมายความว่าจบปวสแล้วมันไปต่อไม่ได้นะคะจบปวสแล้วก็สามารถเรียนต่อปริญญาตรีได้ เรียนต่อปริญญาโทได้เหมือนกับที่เราเรียนสามัญอย่างตัวดิฉันเองก็เป็นเด็กสายอาชีพเหมือนกันคำว่าสายอาชีพก็คือเรียนอาชีวะมาเช่นเดียวกันนะคะโดยดิฉันเองก็ปวชการบัญชีปวสการบัญชีเช่นเดียวกันแล้วก็ไปต่อปตรีแล้วก็ปโทนะคะแล้วก็ มาสอบมาทำงานได้ท่านรองผู้อำนวยการก็เหมือนกัน3ท่านที่นั่งข้างๆนี้เนี่ยค่ะเป็นนักเรียนอาชีวะทั้งหมดทั้ง4ท่านเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้ง4ท่านนี่คือเด็กปวชแล้วก็เด็กปวสมาด้วยกันทั้งหมดค่ะนะคะเพราะนั้นก็การันตีได้ว่าเรียนสายอาชีพเรียนจบมามีงานทำท่านผู้ปกครองได้มีความมั่นใจนะคะสำหรับปีการศึกษา 2566 ที่เราเปิดเทอมมาได้1สัปดาห์นี้เรามียอดนักเรียนใหม่ยอดนักเรียนใหม่คือยอดนักเรียนปวช 525 คน นักเรียนนักศึกษาปวส 1ใหม่ 429 คนนะคะ 125 คนส1ใหม่อีก 429 คนมารวมกับนักเรียนนักศึกษาเก่าของเราที่มีอยู่แล้วในเป็นปวช 2 ปวช 3 และปวส 2 ตอนนี้ยอดนักเรียนนักศึกษาของเราทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 2,000 กับอีก 9 คนโดยประมาณนะคะซึ่งในสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยจะแบ่งสถานศึกษาออกเป็น3ขนาดด้วยกันนะคะก็คือขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ ถ้าสถานศึกษาไหนที่มียอดนักเรียนนักศึกษา ไม่ถึง 1,000 คนจะเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก ถ้า 1,001 คนขึ้นไป ถึง 1,999 คนจะเป็นสถานศึกษาขนาดกลางวันนี้เรามียอดนักเรียนนักศึกษา 2,000 กับอีก 9 คนแต่ยังไม่เป็นทางการนะคะตอนนี้ยังมี walk in เข้ามาอีกเล็กน้อยนะคะนั่นหมายความว่าในปีการศึกษา 2566 ของเราศึกษาสระบุรีเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ ในเทอมที่ 1 ในเทอมนี้นั่นหมายความว่าคุณครูของเราก็ต้องทำการรักษายอดนักเรียนนักศึกษาของเราให้คง 2,000 อัพไว้เราก็ยังจะเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าก็มีค่ะท่านผู้ปกครองระหว่างเทอมเนี่ยก็อาจจะมีเด็ก drop out บ้างคือเด็กอาจจะไม่ได้ มาเรียนนะคะหรือว่าอาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าในเทอมที่1ผลการเรียนของเขาอาจจะไม่ถึงที่จะต้องขึ้นเรียนในเทอมที่2แล้วเนี่ยเราจะต้องมุ่งเน้นให้นักศึกษาของเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรมแล้วก็มีระเบียบวินัยแล้วก็มีความประพฤติตามระเบียบข้อบังคับของสถานศึกษานะคะและดูแลบุตรหลานของท่านทางบ้านอีกทางหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าเขาออกจากสถานศึกษาเราไปเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะยังไงให้รายละเอียด ที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาที่ต้องทราบนะคะก็เดี๋ยวดิฉันก็จะเสริมเป็นระยะระยะไปนะคะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะที่ได้ให้ความไว้วางใจให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี เป็นสถานศึกษาที่มอบความรู้ทางด้านวิชาการแล้วก็ เป็นสถานที่บ่มเพาะคุณธรรมจริยธรรมให้นักศึกษาของเราเนี่ยเป็นนักศึกษาที่เป็นทั้งคนเก่งเป็นทั้งคนดีแล้วก็มีความสุขนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญนายชัด
วิชาแล้วก็ผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมากๆกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีนะครับที่ท่านได้สละเวลามาร่วมรับฟังชี้แจงแนวทางการ สื่อสารนะครับระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองนะครับซึ่งจะมีหลายๆอย่างที่เป็นยุคสมัยใหม่ที่เราอาจจะต้องสื่อสารกันผ่านเทคโนโลยีนะครับก็จะทำให้เราได้รับทราบข้อมูลอย่างต่อเนื่องแล้วก็ชัดเจนนะครับขออนุญาตแนะนำตนเองนะครับผมชัดชัยสุวรรณีรองผู้อำนวยการฝ่าย วิชาการนะครับและก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับในส่วนของฝ่ายบริหารทรัพยากรนะครับหลักๆนะครับก็ได้รับมอบหมายนะครับให้มาดูแลในเรื่องของการ ติดตามการจัดการเรียนการสอนการพัฒนาการเรียนการสอนมาดูแลผู้เรียนของเราลูกๆนะครับก็คือนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับมาดูแลคุณครูนะครับในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ลูกๆเรานะครับและก็ในส่วนของการพัฒนาสถานศึกษานะครับที่เราจะต้องมีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับสภาพแวดล้อมห้องเรียนนะครับโดยทั่วไปอาคารเรียนตรงนี้ก็ถือว่าบางสิ่งบางอย่างก็เกิดจากการชี้แนะข้อเสนอแนะของผู้ปกครองนะครับในบำรุงการศึกษาที่เราจะนำไปใช้ในรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวจะมีทางฝ่ายผู้บริหารแต่ละฝ่ายจะชี้แจงนะครับให้เราได้รับทราบนะครับว่าสิ่งที่เราเก็บมาจะไปอยู่ตรงส่วนไหนบ้างจะคืนเป็นสวัสดิการให้กับผู้เรียนของเรายังไงนะครับในเบื้องต้นก็ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของฝ่ายวิชาการและก็ฝ่ายบริหารทรัพยากรเพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านรองฉัตรชัยสุวรรณดีเป็นอย่างสูงค่ะและเหลือค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนก็คณะครูและก็ผู้ปกครอง ที่เคารพทุกท่านนะครับ และก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ปกครองนะครับที่ได้ นะครับให้ความไว้วางใจนะครับในการส่งบุตรหลานนะครับเข้ามาศึกษาในวิทยาลัยอาชีวศึกษาของเราแห่งนี้นะครับ ก่อนอื่นอยากดูข้อมูลสักนิดหนึ่งครับดูว่าไหนท่านใดครับที่มีลูกนะครับได้เรียนนะครับในปวชนะครับจบปวชจากที่นี่ครับมีไหมครับยกมือครับท่าน ก็ พอประมาณนะครับใกล้เคียงกันเรานะครับเข้าสู่ระดับปวสแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเคยได้ในระดับปวชนี่ก็จะถูกตัดไปนะครับเราไม่ได้รับการดูแลจากรัฐบาลอย่างเช่น เงินเรียนฟรี15 ปีนะครับอย่างมีคุณภาพนะครับอย่างเช่นค่าหนังสือเรียน 1,000 บาทก็จะไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเมื่อเราเรียนปวสแล้วเนี่ย ค่าหนังสือเรียนเราก็อาจจะต้องชำระเพิ่มนะครับค่าเครื่องแบบเราก็ไม่ได้แล้วนะครับที่เคยได้900 บาทนี่ไม่ได้แล้วนะครับค่าอุปกรณ์การเรียนก็จะไม่ได้นะครับที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะต้อง ช่วยเหลือกันนะครับโดย อยู่ในรูปแบบของเงินบำรุงการศึกษานะครับและก็ค่าหน่วยกิตนะครับอันนี้แจ้งให้ท่านทราบนะครับท่านนะครับในส่วนงานของผมนะครับในฝ่ายแผนงานและความร่วมมือก็เป็นงานที่นะครับต่อเนื่องจากฝ่ายบริหารทรัพย์ที่ได้ระดมทรัพย์ในการเก็บเงินระดมทรัพยากรจากพวกท่านหรือที่เรียกว่าค่าบำรุงการศึกษาหรือค่าหน่วยกิตนะครับก็จะนำมาสู่นะครับในเรื่องของการวางแผนนะครับงานที่ผมดูแลก็คืองานที่หนึ่งก็คือการวางแผนและงบประมาณนะครับที่เราเก็บมาทั้งเงินงบประมาณนะครับและก็เงินนอกงบประมาณนะครับเงินในงบประมาณก็คือเงินที่ท่านก็ยังได้นะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับในปวสเนี่ยนะครับก็จะมีค่ารายหัวมาให้อยู่นะครับนะฮะและก็จะเป็นส่วนที่เราเก็บเพิ่มจากค่าลงทะเบียนนะครับหน่วยกิตของท่านนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเราก็จะนำมานะครับในการที่จะวางแผนนะครับที่จะดำเนินการซึ่งจะออกมาในรูปแบบของเช่น วัสดุฝึกนะครับอันดับแรกเลยที่เราจะวางแผนที่ต้องการเอาไว้นะครับอย่าง 70% นี้ก็คือลงไปสู่วัสดุฝึกนะครับเรื่องของการจ้างครูต่างๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็มีครูที่เป็นครูพิเศษอยู่เนี่ยเราก็ต้องมีการจ้างครูนะครับก็จะนำผู้เรียนเป็นหลักนะครับก็นะครับในส่วนของนะครับฝ่าย แผนงานงบประมาณก็จะลงจัดสรรนะครับเป็นลักษณะของวัสดุฝึกนะครับจะให้ผู้ปกครองทราบนะครับปวสเราก็มีวัสดุฝึกให้กับผู้เรียนนะครับนะครับเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีบ้างนะครับส่วนน้อยนะครับอาจจะมีผมว่าไม่ถึง 10% นะครับที่นักเรียนอาจจะต้องไปซื้อเองซื้อเพิ่มเติมนะครับแต่ส่วนมากแล้วถึงนะครับ 90% เลย นะครับที่เรามีงบประมาณลงไปตรงนี้ในการจัดซื้อวัสดุฝึกในการเรียนตลอดทั้งหลักสูตรนะฮะพันนี้ก็ให้ท่านได้เช็คนะฮะได้ตรวจสอบมายังครูที่ปรึกษานะครับว่าจริงไหมนะอาจจะมีโอกาสที่โดนบุตรหลานของเรานะครับหลอกได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราพยายามที่จะเน้นในเรื่องของการที่จะไม่ให้ผู้เรียนเนี่ยต้องผู้ปกครองเนี่ยต้องไปแบกภาระในเรื่องของการจัดซื้อต่างๆนะครับนอกจากต่างๆนี่ก็จะลงไปสู่รูปแบบของการ พัฒนานะครับปรับปรุงสภาพห้องเรียนต่างๆนะครับตอนนี้ ห้องน้ำเราก็อยู่ในสภาพทรุดโทรมนะครับท่านผู้การก็จัดงบด่วนลงไปประมาณ 500,000 บาทนะครับนี่ตรงนี้ก็มาจากเงินของลูกหลานของท่านนะครับกำลังจะเสร็จแล้ว และก็กำลังจะดำเนินการในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในวิทยาลัยหลาย ๆ จุดนะครับนะอาคารเรียนต่างๆนะครับให้รองรับนะครับเพื่อให้ ส่งผลนะครับในการที่จะตอบสนองความการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพที่สุดนะครับ ไว้วางใจเราได้นะครับ และเราก็พร้อมที่จะรับการตรวจสอบนะครับทุกเวลาเลยนะครับทั้งเด็กนักเรียนนักศึกษาของท่านและตัวท่านเองนะครับผู้ปกครองนะครับสามารถเข้ามาใช้บริการนะครับ เพื่อจะติดตามตรวจสอบนะครับข่าวสารต่างๆ ของวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลการเรียนต่างๆ ของบุตรหลานของท่านเนี่ยเข้ามาดูได้นะครับ เพราะว่างานศูนย์ข้อมูลนี้เราจะรวบรวมข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับนักเรียนนักศึกษาบุคลากร ครูที่ปรึกษาที่นั่งอยู่ต่างๆเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์ของวิทยาลัย เพียงแต่ท่านพิมพ์ลงไปนะครับว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีนะครับใน Google นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยครับว่า www.rsc.ac.th นะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลนะครับที่เราจะบริการให้กับนักเรียนศึกษาและผู้ปกครองนะครับ ได้ตรวจสอบติดตามได้เข้ามาดูข้อมูลนะครับ เพื่อใช้ในการนะครับติดตามลูกของท่านได้นะครับ นอกจากนั้น
รองผู้อำนวยการ ท่านหัวหน้าแผนกและท่านผู้ปกครองครับผมจิรยุทธ กีบบัวนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับ ในส่วน ภารกิจของฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานั้นก็จะรับผิดชอบดูแลงาน ใน 6 งานด้วยกันที่จะเกี่ยวข้องกับนักเรียนนักศึกษา งานแรกเลยเป็นงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษานะครับสูตรนะปวสเนี่ยก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับซึ่งก็จะเป็น รหัสวิชาในส่วนของกิจกรรมองค์การวิชาชีพนะครับก็จะมีทุกภาคเรียนนะครับซึ่งในกิจกรรมนี้นะก็จะประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกันเพราะว่าถ้านักศึกษาเนี่ยตกกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะก็จะถือว่าตกกิจกรรมที่ลงทะเบียนในภาคเรียนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นได้ 4.00 แต่ทำไมไม่สำเร็จการศึกษาก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งในการสำเร็จการศึกษาก็คือจะต้องผ่านกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ว่านี้ก็มาจาก3ส่วนด้วยกันก็คือเรื่องของกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับซึ่งเรายังมีการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงนะการมาเคารพธงชาติสวดมนต์นะครับโดยที่นี่จะเริ่มในเวลาประมาณ 7:50 น.นะครับแล้วอันที่2ก็เป็นกิจกรรมชมรมนะครับซึ่งจะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดกิจกรรมชมรมในแต่ละสาขาวิชานะครับและอื่นๆตามที่วิทยาลัยกำหนดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับกิจกรรมตาม ที่หน่วยงานอื่นๆขอความร่วมมือหรือวิทยาลัยนะพาไปร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับอันนี้ก็จะ ต้องแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบเพราะฉะนั้น3ส่วนนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับแล้วสิ่งที่จะต้องฝากท่านผู้ปกครองก็คือเรื่องของการมาร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงเนี่ยก็จะถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญเพราะว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยอาจจะมีความอาจจะบกพร่องในเรื่องของตื่นสายนะครับมาไม่ทันเนี่ยต้อง ตรงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ผู้ปกครองนะกับสถานศึกษาช่วยกันของงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีกิจกรรม ให้นักเรียนได้เข้าร่วมนะครับไม่น้อยกว่า2ชั่วโมงนะครับแล้วก็ต้องมีระยะเวลาในการเข้าร่วมเนี่ยไม่น้อยกว่า 60% อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ชมรมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณครูที่ปรึกษาเนี่ยนะเป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่จะประสานเชื่อมโยงติดต่อกันระหว่างนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยคุณครูที่ปรึกษาก็จะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับที่ขออนุญาตนำเรียนเพราะฉะนั้นงานที่2ก็คืองานคุณครูที่ปรึกษางานครูที่ปรึกษานะครับซึ่งเดี๋ยวหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้แล้วเนี่ยท่านจะได้ไปพบกับคุณครูที่ปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประสานงานการสร้างรายกลุ่มการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองนะครับ พอเรามีรายกลุ่มนะมี สิ่งที่เราจะติดต่อประสานงานกันนะครับหรือแม้กระทั่งข้อมูล ลูกหลานของท่านข้อมูลของตัวท่านนะครับก็จะมีอยู่ในระบบนะครับคุณครูที่ปรึกษาก็สามารถที่จะเข้าไปในระบบนะสามารถไป เยี่ยมโครงการเยี่ยมบ้านผู้ปกครองนะบ้านนะอาจจะไปออนไลน์บ้างนะครับหรือจะไปเยี่ยมจริงบ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับแต่ก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ปกครองได้รับทราบว่าเรายังมีการเยี่ยมบ้านอยู่นะเพื่อดูแลนะแล้วก็แก้ไขปัญหาของผู้เรียนนะครับงานครูที่ปรึกษานะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยครับอีกงานหนึ่งก็คืองานปกครองนะครับงานปกครองเนี่ยก็จะมีทีมงานปกครองพร้อมทั้งคุณครูที่ปรึกษาเนี่ยในการที่จะ ดูแลบุตรหลานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาเรียนนะครับนะการ เข้าเรียนนะครับหรือการจะออกไปนอกบริเวณวิทยาลัยนอกเหนือจากเวลาที่วิทยาลัยกำหนดนะเรากำหนดไว้เนี่ยจะต้องออกนอกวิทยาลัยได้ในเวลา 14:30 น.นะครับในกรณีถ้า ไม่มีเรียนนะครับหรือเลิกเรียนแล้วก็ต้องกลับบ้านก็สามารถออกก่อนได้หรือถ้ามีภารกิจจำเป็นนะครับในการที่จะออกไปข้างนอกก็จะมีแบบฟอร์มการขออนุญาตนะครับผ่านคุณครูที่ปรึกษานะครับ ผ่านครูที่ปรึกษาแล้วก็จะมีผ่านให้คุณครูประจำวิชาได้รับทราบนะครับ
เห็นจากเพจด้วยเนาะเพจของจังหวัดสระบุรีเราตรงนี้เราก็ได้เห็นแล้วก็กลับมาทบทวนนะครับแต่ในเบื้องต้นโดยหลักการของพวกเราแล้วด้วยระยะเวลาของการเรียนสาขาวิชาชีพมันส่วนใหญ่เป็นการฝึกปฏิบัตินะครับฝึกปฏิบัติตรงนี้เราก็อยากให้ลูกหลานของเราได้ทักษะเพิ่มขึ้นนะครับแต่เราก็มีการกำชับแล้วก็ติดตามในส่วนของการยืดหยุ่นในเรื่องของเวลาเรียนนะครับเป็นบางห้องอย่าง
ก็คือ ทำไมนักเรียนเรียนแน่นถึง 18 นาฬิกา30 นาทีส่วนใหญ่แล้วนักเรียนที่ เลิกเย็นสุดจะเป็นนักเรียนที่จบม.6 มาคือเป็นเด็กที่จะต้องเรียน แล้วมาต่อปวส.กับเราซึ่งเขาจะต้องเรียนปรับพื้นเพราะเขาไม่ใช่เด็กสายตรงคือคำว่าไม่ใช่เด็กสายตรงหมายความว่าเขาไม่ได้จบปวช.แล้วมาต่อปวส.เขาเป็นเด็กที่จบมัธยมศึกษาปีที่6มาแล้วมาต่อปวส.กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรของเขาเนี่ยค่ะมันจะแน่นนิดนึง เพราะว่ามันต้องเรียนให้ครบหน่วยกิตแล้วก็ชั่วโมงก็คือจะต้องได้อันนี้คือเป็นเด็กที่จบม.6 มาแล้วมาเรียนปรับพื้นนักศึกษาปวส.ที่เป็นทวิภาคี ซึ่งเขาจะต้องชั่วโมงของเขาแน่นอนว่าคือทวิภาคีเนี่ยเขาต้องอยู่กับเรา1ปีแล้วก็ออกไปฝึกอาชีพอีก1ปีนั่นหมายความว่าเขาต้องจบหลักสูตรเก็บให้หมดใน1ปีคือจะแน่นนิดนึงนะคะเพราะนั้นใน 30% ที่ดิฉันได้เรียนท่านผู้ปกครองไปเนี่ยชั่วโมงมันแน่นก็คืออันเนื่องมาจากเด็กจบม.6 มาแล้วมาเรียนปรับพื้นทำให้ชั่วโมงแน่นแล้วก็เด็กที่เป็นทวิภาคีคือเด็กที่ไม่ใช่เรียนสายปกติเพราะเขาต้องเรียนแค่1ปีอยู่กับเราอีก1ปีเขาออกไป ชั่วโมงก็เลยแน่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณพ่อคะก็เรารับไว้รับข้อสังเกตอันนี้ไว้แล้วเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอย่างอันนี้อันล่าสุดเนี่ยแผนกการตลาดได้ส่งเรื่องขึ้นมาทำการปรับและว่าให้เลิกเร็วขึ้นนะคะ
นะคะจากที่นั่งฟังเมื่อสักครู่ที่บอกว่าบางวันที่เลิกเร็วและอีกวันหนึ่งไปเลิกเย็นใช่ไหมคะ ขอเรียนไปแบบนี้นะคะด้วยเหตุคือข้อจำกัดเรื่องห้องเรียน